งธรรมจริยปกาเส มโนคาถาจิมันตังองค์การมหาจักรวรรดิคาถาตำราใจสงครามสู่อัครมหาเทพีคาถา ราธนานังโร มา สมันตาน จักรวาล ตุ ตระกาตันตุ อิเมระเทตาเมตโลนานาเมอวตุเย เน อุมาจายันตุเทวา โปิตเม ย อิทันตาสันติเยยามุนิวารนังสา โอเม สุนันตุ ธรรมสวนกาโร อายัม ธรรมสวนกาโร อายัม ธรรมสวนกาโร อายัม นาคานี้ข้าพุทธเจ้าคนโฮมเสียนเก่านมัสการภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีพระวันตุเตสิทธิกิจังกิจจังกิจซึ่งวันนี้การประกอบพิธีทำบุญเทวดาวิเศษและการประกอบพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในงานวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อบุญใจดีหรือว่าองค์พระประธานณวัดป่าพรานเพชรแห่งนี้นั้นจงเสร็จสมอยากค้างกันข้องแรมนานในนาสิทธิกำลังการงานบำรุงรักษาจะได้เวลาขอให้สมประสงค์เถิดนาสิทธิการยะตถาคโตภาษาละเพชรเด็จมานมอดชั้นใดปลอดภัยแผ้วให้การประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันนี้คาดแคล้วผ่านพ้นภัยผ่านจำพันเถิดนาสิทธิลาโภนิรันตลังอีกราชลาภทุกสิ่งสั่งที่กำนวนหลังล้นดังนาทีผ่านอายุขาดสูญเลยนะสิทธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจแผ่ทั่วของอริย ขอให้พุทธบริษัททั้งหลายซึ่งนำโดยท่านพลโทปรเมศวร์ ป้องนาคประธานพุทธพิธีพร้อมคณะและเหล่าพุทธบริษัทสายนั้นจงมีชัยชนะทุกด้าวปากไทยดีแลนะ สัพพสิทธิภวันตุโนขอสัพพพรจงประสานประสิทธิ์จิตในพิธีกรรมทำบุญเทวดาอุทิศเป็นพร้อมด้วยงานวางศิลาฤกษ์องค์พระพุทธรูปพระประธานหลวงพ่อบุญใจดีของวัดป่าพระลานเพชรแห่งนี้นั้นจงเสร็จสมดังข้าพร่ำร้องถวายบูชาโสดเถิดสาธุเอวังโหตุปสิทธิเมสาธุเอวังโหตุปสิทธิเมสาธุเอวังโหตุปสิทธิ ในลำดับต่อไปจะเป็นการโปรยบารมีโดยท่านนะครับพลโท
เมฆนะครับ หน้าขอโอกาสท่านเมตตาในการโปรยเครื่องประกอบไม้มอบให้พระมหาโลกายะ นะโมนะโม นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ที่สหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอภีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเทรังอหังวันทามิสุรโตอหังวันทามิอาติโยอหังวันทามิสัพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมะสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปราปตาปเยกนยังวรังอารัหันตานันเต นะ ราคังพันธามิธัมมาโส สาธุ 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 อนุโมทนา มา ขอการถวายความเคารพท่านเจ้าคุณนะครับท่านเจ้าวาดคณะสงฆ์ทุกรูปขอโอกาสนะครับนำเรียนนะครับสรรเสริญท่านพลโท ปรเมศ ป้องนาคนะครับอดีตคณะทำงานที่ปรึกษารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรองผู้การนะครับท่านหัวหน้าแผนกกิจการพลเรือนท่านธีรชัยนะครับ
ที่ศิลาฤกษ์ทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องสาธุชนบุญเจ้าภาพผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านในวันนี้ท่านบอกว่านะครับทรัพย์ที่มีค่ามหาศาลย่อมเบิกบานแผ่ไปให้เกิดผลสร้างบุญญาบารมีให้กับตนเกิดดอกผลกับจิตใจได้พึ่งพาบัดนี้ท่านประธานผู้ในพื้นที่นำโดยท่านพลโทปรเมศ ป้องนาคนะครับประธานผู้พร้อมนะได้ประกอบพิธีเบิกทิพยสมบัติเบิกมหาสมบัติเบิกอริยสมบัติขอโอกาสนะครับเวลา3 นาที
ท่านใดนะครับจะร่วม สร้างบารมีเป็นเบื้องต้นเป็นปฐมในการสร้างคุณงามความดีพ่อพาขอโอกาสนะครับไม่มีมากนะครับเดินทางมาไกลวันนี้ต้องเดินทางไปสวรรณเขตนะครับไปบวงสรวงที่สวรรณเขตขอการสร้างบารมีในยอดนะครับผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีนะพอนะนะครับเรียนเชิญท่านประธานท่านนั่งดูเป็นประธานนะครับวันนี้เศรษฐีใจบุญต้นทุนของพระศาสนาขอโอกาสมีเวลาแค่3 นาทีเพราะว่า
บริษัทอินเตอร์อาโกเกะนะครับประเทศไทยวันนี้แป้งสีขาวเราสิ่งนะครับขึ้นบนยอดบารมีนั่นคือบายสีบารมีสุดยอดนะครับขอการเดินทางพระท่านเดินทางสาธุการเลยนะครับขอการท่านประธานนะครับขอการท่านพี่น้องทำบุญ3 นาทีท่านแล้วก็พาก็จะเดินทางไปสวรรณเขตต่อนะครับไปประเทศลาวนะครับเพิ่งกลับมาจาก
ว่า เราสลับกันก่อนนะไม่ว่าจะท่านจะเริ่มพิธีทางโน้นแต่ว่าทำที่นี่ก่อนให้เสร็จนะครับตอนนี้ท่านพระเดชพระคุณท่านพระญาณวิเศษท่าน ประธานสงฆ์ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธ์ก็ได้กรุณาเมตตามาที่มณฑลพิธีแล้วนะครับ
ก็จะได้ประกอบพิธี ที่จะได้ที่นี่นะครับ
ตรงนี้ระวาง
ระวางศิลาฤกษ์ก่อนที่
ไม่ไหว
เอา พระญาณวิเศษนะครับเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธ์นะครับแล้วก็ท่านพลโท ปารเมศป้อมนาคนะครับประธาน คารวาสนะครับฝ่ายคารวาสท่านก็เป็นอดีตที่ปรึกษาคณะทำงานท่านรัฐมนตรีนะครับ ว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ตอนนี้ก็พิธีเราได้เริ่มแล้วนะครับก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับได้ เจริญชัยมงคลคาถานะครับ ปีพาดเรานะครับโหมโรงเลยนะครับ ท่านพลโท ปารเมศป้อมนาคนะครับแล้วก็ท่านพระญาณวิเศษก็กำลังปักไม้มงคลนะครับไม้มงคล9เล่มนะครับ ก็กำลังปักนะครับ สี่ทิศสี่มุม นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ วางอิฐเงินอิฐทองนะครับวางอิฐเงินอิฐทอง ต่อจากอิฐเงินทองก็จะได้วาง แผ่น ศิลาฤกษ์นะครับ ครบแล้วนะครับ ท่านพันเอก ธรรมวัฒน์นะครับท่านก็เป็นรองผู้ว่าการหน่วยเฉพาะกิจที่3ท่านก็ให้เกียรตินะครับแล้ววันนี้หัวหน้าส่วนราชการ ในระดับอำเภอระดับท้องถิ่นท้องที่นะครับก็มากันพร้อมหน้ากันนะครับ ทุกภาคส่วนเลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ท่าน ปลัดอำเภอนะครับ ครับท่านก็มานะครับ มีท่านพันโทปารมินนะครับป้อมนาคนะครับ ท่านก็อยู่เป็นคณะทำงาน นะฝ่ายกิจการพลเรือนนะครับวันนี้ก็ ทั้งคุณพ่อและก็บุตรชายก็เป็นผู้เลื่อมใส อย่างยิ่งในพระบวรพระพุทธศาสนาท่านก็ได้มาอุปถัมภ์เป็นผู้อุปถัมภ์ วัดวาอารามนะครับทั่วประเทศนั่นแหละและก็ นะที่โดยเฉพาะที่วัดป่าพลานเพชรแห่งนี้นะครับทั้ง คุณจีรชัยพุทธวงศ์นะครับนี่ก็เป็นคหบดีที่ใจบุญเศรษฐีใจบุญนะครับได้มา เป็นเจ้าภาพในการ สร้างนะครับบวรพระพุทธศาสนานะครับ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธายิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ท่านผู้มีเกียรติก็กำลังปักไม้มงคล นะครับ ปักจนหมดนะครับเตรียมไว้เท่าไหร่ก็ปักจนหมดนะครับ เพราะว่าพระพุทธรูป ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็ได้กำหนดเป็นนามเป็นชื่อไว้เป็นเบื้องต้นว่า คุณใจดีไว้ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับ
เอาเลยเอาเลย
พระเดชพระคุณท่าน พระญาณวิเศษนะครับเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธ์นะครับท่านก็ได้วางแผ่น อิฐเงินอิฐทองนะครับท่าน
วางเรียงเลย
พลโทปารเมศนะครับประธานฝ่ายฆราวาสก็เอาวางถัดมานะครับ ต่อไปก็ นะครับท่าน รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่3นะครับท่านพันเอกโฉมวัฒน์สว่างวิทย์นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ แล้วก็ท่านปลัดอำเภอนะครับ
ท่านนายกไหนล่ะนายก
สอนสรินะครับ
นายก
ขอเรียนเชิญครับปลัดอำเภอภูสิงห์และท่านนายกมงคล
ท่านปลัด
ท่านกำนันวิเชียรเนียนทอง นะครับท่านปลัดอบตเชิญเลยครับท่านผู้หมวดเชิญครับ หน่วยเฉพาะกิจของเรานะครับ ตัวแทนจากหน่วยทหารพรานหน่วยนี้ก็มาทุกหน่วยเลยพื้นที่นะครับกำลังพลในพื้นที่เรานะครับ
ช่วงนี้จะให้พระคุณ
มงคลนะครับเมืองเรื่องเมืองไทยแล้วก็จะมีแต่ความเป็นมงคลยิ่งนะครับ ได้ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้นำแผ่น
เชิญเชิญท่าน
มาวาง
เชิญเชิญผู้การเชิญเชิญเชิญท่านผู้การ
ไหนผู้การนะผู้การ
ครับ
กับท่านการ
ปรเมศ
มาวาง
ร่วมกันครับ
วาง
ท่านรองผู้การครับเชิญครับ
เชิญโปรยดอกไม้
ก็ต่อจากนั้นก็จะได้โปรยดอกไม้นะครับ
แผ่นทอง
เอาแผ่นทองมาลูกเอาแผ่นทองเข้ามาเอาแผ่นทองเข้ามา
ท่านนายก ทุกท่านกำนันทุกตำบล
ท่านใดที่ มีแผ่น ฤกษ์ที่เป็นแผ่นเงินแผ่นทองเดี๋ยวก็จะได้ มาวางนะโดยรอบแผ่นศิลาฤกษ์นะครับ
ใครมีเหรียญมีอะไรก็เอาลงได้เลยเอาลงเลยใครมีเหรียญมีเหรียญลงได้หมดนะใครอยากจะลงเอาลงเลย สุจยมังคะเลอัปปลาทิตาพันตังเย สี เส ปะ วิโม คะ
ขยับกล้องให้ได้เป็นฉากหน่อยเด้อให้สวยๆหน่อยออกมาให้ดูสวยๆหน่อย
รูปนี้ จะเป็นที่ระลึกไว้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเห็นตรงนี้เป็นที่สุดโดดเด่นและตรงนี้จะเป็นที่สำเร็จ ของท่านพระอาจารย์เพชรด้วยหรือหลวงปู่เพชร จะเป็น แนวทางให้ญาติโยมที่เรามาสร้างกันวันนี้ทำบุญแผ่นเงินนั้นแผ่นดวงของใคร แผ่นศิลาฤกษ์ของใคร
ละ999 บาท เอาลงวาง
เอาเร็วๆพ่อเอาแล้วอาจารย์แล้วเร็ว
เป็น
เร็วหมด
2559 เวลา 15:52 น.ข้าพุทธเจ้าพลโทปรเมศ ป้อมนาค พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดป่าเขาพลานเพชรและพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมายาวนาน นับเนื่องแต่เสด็จเถลิงราชสมบัติ ระยะเวลา 70 ปี ที่ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหา พระเจ้าทั้งหลายจะเจริญรอยตามพระยุคลบาทสืบสานพระราชปณิธาน ที่จะรักษาเอกราชอธิปไตย ความสมบูรณ์พูนสุข และความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง ตลอดจนปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสที่พระองค์เคยประทานจังหวัดศรีสะเกษ
ครับเดี๋ยวร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ น้องนำกล่าวคำอาราธนาศีลนะครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทาย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา